สวัสดีค่ะ รายการสานต่อประเพณีไทย ขอเสนอประเพณีไหลเรือไฟ
ส่อง น้ำนองจึงสองฝั่งโขงเสียงพินแคนของกลองตุ้มโมงเบิ่งโค้งเงาไฟลงมาเหมือนนาวาแห่ไฟสวรรค์ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญเด่นดู
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าประเพณีกันก่อนดีกว่าค่ะ ประเพณีหมายถึงระบบแบบแผน พิธีกรรม ข้อปฏิบัติที่กระทำมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อๆมานะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็มักจะมีอยู่ทุกๆภาคนะคะ แต่ว่าเขาจะเรียกกันว่าประเพณีประจำภาคนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละภาคนั้นก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับประเพณีไหลเรือไฟที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในภาคอีสานเท่านั้น เพราะว่างานประเพณีไหลเรือไฟหรือว่างานประเพณีไหลเรือไฟ ถือว่าเป็นประเพณีประจำภาคอีสานที่จัดขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดลำน้ำเท่านั้นนะคะ เช่น แม่น้ำมูล แม่น้ำชี แล้วก็ที่รู้จักกันดีก็คือแม่น้ำโขงนะคะ การไหลเรือไฟทางภาคอีสานนั้น เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีหลักฐานปรากฏที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าสันนิษฐานกันต่อๆมาว่าน่าจะมีมาก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเผยแพร่มาสู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในภาคอีสานมักจะเป็นประเพณีที่เกี่ยวโยงกับเรื่องไฟเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เช่น งานแห่เทียนพรรษา บุญบั้งไฟ พิธีไหลเรือไฟ เพราะว่าชาวอีสานมีความเชื่อว่าไฟเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์ หรือเรียกว่าเทพอัคคีนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อกันว่าสามารถเผาผลาญสิ่งชั่วร้าย และขจัดความทุกข์ให้ดับสลายไปได้นะคะ และนอกจากข้อมูลที่เราได้กล่าวกันไปข้างต้นแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เห็นว่าความสำคัญนั้นเป็นอย่างไรกับชาวอีสาน เราได้มาสัมภาษณ์คนในท้องถิ่นของจังหวัดนครพนมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวมีความเป็นมาอย่างไร ท่านผู้นี้นะคะ มีชื่อว่าคุณกรินวังคพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกริน
สวัสดีครับ
ค่ะ เราอยากทราบรายละเอียดที่เกี่ยวกับประเพณีไหลเรือไฟในจังหวัดนครพนมค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ทางจังหวัดนครพนมนี่นะครับ ได้มีการฟื้นฟูประเพณีไหลเรือไฟขึ้นมาใหม่ ในพ.ศ.
2526 ทางเทศบาลเมืองนครพนมได้ประกาศเชิญชวนชาวข้าราชการพ่อค้าประชาชนและก็ชาวคุ้มวัดต่างๆนะครับให้มาช่วยกันสร้างเรือไฟอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็สิเป็นพวกต้นกล้วยไม้ไผ่การสร้างนี้เฮาสิสร้างให้คือเรือนะครับความยาวนี่ประมาณ6เมตรเรือไฟนี่เฮาสิสร้างให้คือรูปหงส์รูปนาคและก็ครุฑนะครับและก็สิส่งเข้าประกวดชิงรางวัลแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาดัดแปลงเรือไฟให้มีรูปร่างแปลกหลายเรือที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มาจากคุ้มวัดต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนครพนมเอาเลยนะครับมีการออกแบบให้สวยงามมีเรื่องราวที่เหมือนจริงอย่างเช่นนะครับรูปพระธาตุพนมคุ้มแต่ละคุ้มนี่ก็สิช่วยกันเฮ็ดให้งานสำเร็จในตอนเช้าก็สิทำบุญตักบาตรตอนบ่ายมาก็สิแต่งเรือก็มีการเล่นกันสนุกสนานกันนะครับพอตอนแลงมาก็มีการสวดมนต์รับศีลแล้วก็ฟังเทศน์พอตอนค่ำก็เอาเรือออกไปลงน้ำแล้วก็พิธีไหลเรือไฟก็สิเริ่มขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณกลินนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆ แล้วก็ขอบคุณที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังสำหรับประเพณีที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประเพณีไทยของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มันสูญหายไปจากวัฒนธรรมอันดีงามของเรา ในโอกาสต่อๆไปเราจะนำประเพณีใหม่ๆ หรือว่าประเพณีอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันอีก ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ